สวัสดีสมาชิกแฟนเพจ ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับขณะนี้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งนะครับชนคนเดินเท้านะครับถนนติวานนท์นะครับเลยซอยร่วมสุขประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับทิศทางมุ่งหน้าปากเกร็ดนะครับ ที่เกิดเหตุนะครับบาดเจ็บชายหนึ่งรายนะครับหมดสติในที่เกิดเหตุนะครับอาสาสมัครอยู่ระหว่าง ซี พี อาร์ นะครับรอรถกู้ชีพ โรงพยาบาลปทุมธานีนะครับ มาสนับสนุนที่เกิดเหตุนะครับ เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่าง ซี พี อาร์ นะครับ
ใช่ ไปไหนอ่ะ
ก็เดิน
ใช่ก็บอกว่าจะ
มาตามที่นอนสลาเนี่ย
เออนี่ไง ก็รู้เนี่ยพี่จุนบอกดิ
ใช่
ก็บอกว่าเล่นเออ นี่บอกน้องดิเอาไปดิพี่
ฝั่งนี้โดนอีกใช่ใช่
เราก็บอกดิบอกน้องดิ
ใช่ทำงานได้เลย
รถที่ชนเป็นรถ Honda Civic สีขาวนะครับ
ก่อนเป็นพี่ผมเนี่ย
บอกพี่เลยบอกน้องเลย เรานอนหน้าบ้านเราแหละ
นอนนอนเรื่อยศาลาเนี่ย บ้านพี่น้องอยู่ในในในซอยนี้
มีพี่น้องไหม
มีเนี่ยพ่อแม่ ซอย
ที่เกิดเหตุเลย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 ซอยร่วมสุขมาประมาณสักร้อยเมตรนะครับบริเวณโค้งพอดีนะครับ
ผมไม่รู้จักแต่ว่าเขาเป็นพี่เก่าผม มาในนี้ ไม่รู้เป็นนอน นอนตลาดเนี่ยเราข้าวเทียนเข้า ใช่ใช่ เออลุงน่าจะใช้เนี่ย เดินอ่ะ ใช่ แต่ที่เหลือมันแกนอนอยู่ที่ตาย ข้ามมาไปไหน ข้ามตรงนี้เปล่าไม่รู้เนี่ย ตรงนี้แหละ
ประชาสัมพันธ์ในเส้นทางนะครับมี การจราจรสะสมนะครับ น่าจะ ถึงต่างระดับปูโพแล้วนะครับตอนนี้นะครับรถน่าจะเริ่มติดนะครับ ที่เกิดเหตุเป็นช่อง ทางขวาสุดนะครับ
เข้าตรงนี้แหละเนี่ยแกเข้าออกตรงนี้แหละเนี่ย แกจะเข้าจากนอนลูก นอนหน้า
ไหวไหมอ่ะ ไหวอยู่ใช่ไหม
ถึงแล้ว ถึงว่าเทียนแล้ว
ผู้ชีพนะ ครับ รถกู้ชีพใกล้ถึงแล้วนะครับ เฮ้ย ฮะ รถคนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ถอยรถดีกว่าป่ะ ถอยรถให้พี่หน่อยได้ปะ ถอยหลังไปหน่อยก็ได้ให้กู้ชีพมันเข้าตรงนี้ พี่ถอยตรงมาเลยนะ ใช่ครับใช่ครับอ่าลุงแกเดินอยู่แถวนี้ประจำเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นเคสแรกผมครับผมก็เลย
เดี๋ยวขอย้ายแผ่นกล้องไปทางอื่นนิดนึงนะครับ บิล ยืนยันเลยใช่ไหม ซี่โครงน่าจะหัก
เก้าสองสอง ยืนยันจากทีมกู้ชีพรอพปทุมธานีนะครับผู้บาดเจ็บวสี่สิบเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุครับ รอถึงรับทราบครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติของคุณลุงด้วยนะครับ
สามศูนย์วสิบนะครับสามศูนย์วสิบแล้ว
ทีมกู้ชีพยืนยันนะครับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ เรื่องอะไรนะเมื่อกี้
เวรได้ผิดเวรได้โอ้ เหตุเหตุแจ้งเหตุมีคนบริสามมาว่าก่อนถึงวัดโพธิ์ทองบนอ่ะหน้า เอส ซี ไอ อ่ะว่าสี่สิบ วันนี้เวรร่วมนะเมื่อกี้เรียกวัฒนะ เบอร์หมดแล้วมีใครมาแล้วยัง หนึ่งสองก็เลย
โอ้สิ่งที่
กำลัง
ใครนะมาจากไหน
ชูชูชู
ไอชู
สองห้าสองห้าสิบ
ผมก็จะเก็บหมดแล้วไอ้เหี้ย
อืม
จะรู้เรื่อง
คนเป็นอะไรใช่ไหมมีคนบอยสามมา พี่จูพี่จูเบื้องต้นเสียชีวิตพอติดแล้ว ทราบทราบพอดีผู้ขับรถตู้การโทรมาบอกโอเคโอเค ครับครับพี่จู เมืองหมดเลย
ยืนยันนะครับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
งงเลยเรียกวัฒนะทำไม
ที่เกิดเหตุถนนติวานนท์นะครับเลยซอยบ้านพักคนชราประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ที่ ที่ผ้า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 ในรถ อ่า ช่องนี้แหละช่องข้างเบาะเลย
รับเก้าสองหนึ่งสองโลถูกหมดอ่ะ หนึ่งเก้าสองหนึ่งสองกำลังที่รถถึงที่เกิดเหตุรถถูกหมดอ่ะสองสองสอง ได้เนาะได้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  เนี่ยรับทราบไปยังรถ
ร้อยเวรของสภ.ปากคลองวสิบที่เกิดเหตุแล้วนะครับถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะรอแพทย์นะครับรอแพทย์จาก นิติเวชนะครับ ร่วมชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นในที่เกิดเหตุนะครับน่าจะใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ ขอขออนุญาตปิดไลฟ์ สักครู่นะครับนอกจากน่าจะใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ แจ้งถึงผู้ใช้เส้นทางในขณะนี้นะครับเส้นทางค่อนข้างจะติดนะครับค่อนข้างจะติดติวานนท์นะครับติวานนท์เลยซอยบ้านพักคนชรามานะครับ นะครับ แจ้งเป็นข้อมูลให้ทราบนะครับขออนุญาตปิดไลฟ์เลยนะครับ